ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a Card ในหัวข้อ ความสำเร็จที่คุณจะได้รับในอนาคต มาเช็คพลังงานดีๆที่เราจะได้รับความสำเร็จในอนาคตกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรรอเซอร์ไพรส์อยู่บ้าง ด้วยการเลือกกองไพ่สามกอง ตุ๊กตาสามตัวนะคะ ชอบกองไหนลงไปคลิกทำสแตมป์แล้วไปดูคำตอบกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อความสำเร็จที่คุณจะได้รับในอนาคต เช็คพลังงานกันเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับในเรื่องราวของความสำเร็จในอนาคตนั้น มันมีเรื่องราวของความรักนะคะ การพูดคุยการสื่อสาร การเดินทางมาเจอกัน แล้วก็อาจจะหมายถึงอิสรภาพบางอย่าง บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนทับ รักตัวเลือกนะคะ แล้วก็สิ่งที่เหมือนกับมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาในความรักมาอย่างยาวนานนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะ เอ่อ เหมือนกับมีใครสักคนนะคะ ที่คุณรู้สึกได้ว่าเป็นคนที่ใช่ แต่มันยังไม่ใช่จุดที่จะได้รับความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็อยู่ในจุดของความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วย การคบซ้อนหรือว่าผู้คนที่เข้ามายื้อแย่งในความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณอาจจะไปซ้อนเขาหรือมีคนเข้ามาซ้อนคุณด้วย เป็นอะไรที่ดูยุ่งยากอีลุงตุงนัง และคุณมักจะมีปัญหานะคะในความสัมพันธ์ ซึ่งมันไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ มีความเรื่อยๆเฉยๆนะคะ เหมือนจะคบกันคุยกัน แต่ก็เหมือนไม่ชัดเจนสักที มันมีจังหวะที่เหมือนตัวคุณจะได้รับความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเริ่มต้นในแบบที่ดีมากขึ้น แล้วก็มันมีเรื่องของการเป็นอิสระ จากใครบางคนนะคะ ที่คุณอาจจะ อยู่ในจุดที่ไม่สามารถจะปล่อยวางหรือว่าออกมาจากความสัมพันธ์ซ้อนทับซับซ้อนตรงนี้ได้สักทีนะคะ มันจะถึงจุดที่เรียกว่ามีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความรักจริงๆ แล้วก็มันเหมือนกับคุณจะได้รับการ เป็นผู้ตัดสินใจหรือว่าเป็นคนที่เลือกบ้างนะคะ บางทีเหมือนมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะๆ แล้วก็มีในหลายๆรูปแบบนะคะ ที่คุณได้เผชิญแล้วก็พบเจอมาในชีวิต ซึ่งมันอาจจะนำพามาซึ่งความปวดหัว แต่ในขณะเดียวกันคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีคนเข้าหา มีใครเข้ามาเยอะนะคะ และมันเหมือนตัวคุณเองอะค่ะจะมีโอกาสได้ตัดสินใจ และบางทีมันเหมือนคุณค่อนข้างจะลังเลด้วยนะ เพราะว่า มันมีบางอย่างอะค่ะที่คุณรู้สึกว่า คุณ ชื่นชอบชื่นชมคนคนหนึ่ง แต่มันก็ดูไม่ชัดเจนในเส้นทางความรัก แต่หลังจากนี้นะคะ เรารู้สึกว่าคุณจะฟังเสียงข้างในตัวเองได้ชัดมากขึ้น แล้วก็จะชนะอุปสรรคปัญหานะคะ ไปจีบใครนะคะ ก็จะได้ครอบครองนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของสิ่งที่คุณรู้สึกคลุมเครือ ไม่แน่ใจว่าคบซ้อนหรือเปล่า หรือว่ามีใครอยู่แล้วในความสัมพันธ์เหล่านั้น มันจะกระจ่างชัดมากขึ้น คุณจะรู้นะคะว่าใครเป็นตัวจริงที่เหมาะกับคุณจริงๆ และตัวหลอกหรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะกับคุณหรือกับเขา มันก็จะถูกเคลียร์นะคะ สภาวะให้มันสงบแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น และคุณควรจะเปิดรับยังไงในเรื่องราวของ ความสำเร็จนะคะ ในอนาคตที่จะเข้ามา สิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกนะคะ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดก่อนว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ในสิ่งที่เป็นชีวิตเป็นความสัมพันธ์ และคุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้นะ โฟกัสความสุขของตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ บางคนไปขอพรไว้นะคะ มูเตลูขอคู่ ขอคนที่ดี ขอคนที่ให้ความสัมพันธ์ที่ดีแก่กันได้ แต่ว่าถ้าหากคุณไม่เชื่อหรือว่าไม่ยอมรับคนที่เข้ามา และไม่ลองเปิดใจดูก่อนนะคะ บางครั้งมันเหมือน เข้ามาแล้วเป็นคนที่คุณขอพรไว้แล้ว แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะ รับโอกาสนั้นได้นะคะ บางทีเรามาเจอกันในวันที่เราไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ว่าใช่หรือเปล่านะ ทำไมดูเหมือนจะไม่ใช่แนวเลย แต่ถ้าหากข้างในคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตรงโจทย์กับ สิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ มันอาจจะหมายถึงเขาคนนั้นแหละคือตัวจริงนะคะ แต่ว่าการที่เรายังไม่มีความไว้วางใจมั่นใจหรือว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและดึงดูดพลังงานดีๆ บางครั้งมันเหมือนคุณยังไม่เปิดรับพรที่คุณขอไว้อะค่ะ มันก็เลยเหมือนยังวิ่งหนีหรือว่ายังอยู่ในจุดที่คุณยังไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าไพ่เขาบอกให้คุณเปิดรับแสงสว่างและเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นจริงดังใจหวัง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรอได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณยอมจำนนและยอมเปิดใจในเส้นทางนี้อะค่ะ ลองดูกับสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณอยากจะได้มันจริงๆ ให้มันเกิดขึ้นจริง ให้เป็นความเชื่อที่เชื่อว่ามันจะมาหาคุณ และมันจะง่ายมาก และมันจะไม่ได้ลำบากยากเย็นแบบที่ผ่านมาอีกแล้ว คุณจะเปิดรับพลังงานนะคะ ในพรที่คุณไปมูมา และขอให้เชื่อนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยทอดทิ้งคุณนะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยขอพรเอาไว้นะคะ วันนี้อาจจะต้องเริ่มขอเป็นวันแรกนะ ให้คุณขอในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะได้มันจริงๆ และเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และใช้ชีวิตที่มีความสุข ยอมรับโชคชะตาและไหลไปกับมันด้วยความรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นไรอะค่ะ ปัญหามันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เรากลัวก็ได้นะ ส่วนระยะเวลาช้าเร็วแค่ไหนในการประสบความสำเร็จนี้นะคะ ก็มันมีจุดที่เหมือนกับ คุณต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของความกลัว ความ เจ็บปวดเก่าๆในอดีต สิ่งที่คุณเคยเกิดขึ้น และคุณฝังมันเอาไว้ในความรู้สึกของคุณว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อีกแน่ๆเลย ให้ไปชำระล้างพลังงานลบตรงนั้นออกไปนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข มีความรัก มีความพอใจกับชีวิต และคุณเชื่อมั่นว่าอนาคตอยู่ในกำมือของคุณนะคะ เมื่อนั้นพลังงานนี้จะเกิดขึ้นจริงค่ะ ส่วนถ้าจะให้เรา ไกด์ระยะเวลาคร่าวๆนะคะ ซึ่งพลังงานมันมีหลายคนนะในแรนดอมแล้วก็พิกอากาศนะคะ ดังนั้น มันอาจจะคลาดเคลื่อนสำหรับบางคน แต่ว่าพลังงานรวมๆเนี่ย ถ้าคุณเชื่อมั่นและไว้วางใจอนาคตและล้างพลังงานความเจ็บปวด คุณจะได้รับมันเร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนไกด์ไลน์ระยะเวลานะคะ บางคนจะเป็นเลขสองนะคะ สองเดือน สองปี บางคน เก้าเดือน ซึ่งพลังงานเราว่าน่าจะอยู่ที่ เก้า เดือนกับ สอง ปีนะคะ หรือไม่ก็เดือน เก้าเนี่ยแหละ จะเป็นช่วงกันยาที่จะถึงนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับการก้าวไปข้างหน้าจากสิ่งที่เคยเลวร้ายและความเจ็บปวดไปสู่ความสุข ความตระหนักรู้ อำนาจในตัวเอง ความรักและความสำราญนะ ความ ความสำราญใจอะ ความแบบ แฮปปี้อะ มีความสุขกับตัวเองอะ เนี่ยแหละเป็นพลังงานที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งนั้นนะคะ และความสำเร็จมันจะเกิดก็ต่อเมื่อคุณให้ความรักความไว้วางใจในชีวิตคุณนะคะ แล้วความรักภายนอกหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเกิดปาฏิหาริย์กับคุณค่ะ ก็สำหรับความสำเร็จที่คุณจะได้รับในอนาคตนะคะ ภาพรวมก็คือความรักและการชนะอุปสรรคปัญหาคู่แข่งศัตรูในความรักของคุณนะคะ คุณจะได้รับ คนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ และอิสรภาพในความรักในการเลือกคู่ครองคนรักด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ เอ่อมันจะเป็นลักษณะที่เหมือนคุณต้องฟังเสียงภายในนะคะ แล้วคุณจะชัดเจนว่าคนที่เข้ามาจำนวนมากมายเนี่ย ใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับก่อนเนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะ มันคือความโซฮอต ความมีผู้คนจำนวนมากมายนะคะ ที่เข้ามาปะปนกันในความสัมพันธ์มั่วซั่วไปหมดนะคะ ทั้งฝั่งคุณ ทั้งฝั่งเขา แล้วก็ฝั่งที่เหมือนกับ เป็น คนที่เป็นคนที่ดีลกับคุณอยู่แล้วอะค่ะ คุณอาจจะมีแฟนหรือว่ามีใครสักคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ แล้วมันกลายเป็นรักซ้อน หรืออาจจะเป็นคุณไปซ้อนเขานะคะ เรื่องราวน่าปวดหัวเหล่านี้มันกำลังจะจบลง และคุณกำลังจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ และกำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่เป็น รักที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณนะคะ ดังนั้นเชื่อเสียงภายในใจ แล้วก็ไว้วางใจว่าพรนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หากใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาตามไลน์อัดข้างล่างได้ และก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการรับชมรับฟังค่ะ หากคุณรู้ตัวว่าคุณเป็น lightworker Twin Flame นะคะ สามารถสมัครสมาชิก วี ไอ พี ของ Channel เพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับชาวแสง เพื่อให้เส้นทางของคุณราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้พบเจอความรักความสุขความสมหวังในเร็ววัน สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อความสำเร็จที่คุณจะได้รับในอนาคต สำหรับภาพรวมความสำเร็จเลยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และเป็นผู้นำกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนเจอภารกิจนะคะ ทางจิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่เหมือนกับครุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่พระ ไพ่ฤาษี อะไรพวกนี้ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับ ไฮพิเศษนะคะ พลังงานลึกลับภายในจิตวิญญาณที่นำทาง แล้วก็ สิ่งที่เคยคลุมเครือนะคะ ในคำถามที่ไม่มีคำตอบในชีวิตคุณมาก่อนหน้านี้ มันกำลังจะได้รับบางอย่างอะค่ะ ที่คุณจะเข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็มันเหมือนกับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานการเงินนะคะ หลังจากนี้คุณอาจจะ ได้รับโอกาสนะคะ ในการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าเป็นลักษณะที่เหมือนย้ายงานนะคะ หรือว่าเอ่อเลื่อนลำดับตำแหน่ง เลื่อนขั้น ทำให้คุณได้เกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง และก็มันเป็นลักษณะของ การหนุนนำบางอย่างนะคะ ที่มันจะต้องมีการจบบางสิ่ง ก่อนที่จะไปรับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นบางทีคุณค่อนข้างจะโดนสอบจิต หรือว่าวัดใจในบททดสอบของจิตวิญญาณอยู่เหมือนกัน ก่อนที่คุณจะได้อะไรบางอย่างอะค่ะ มันต้องมีบางสิ่งที่จบลงไปก่อน ถ้าหากคุณไม่ออกจากที่ทำงานเก่าก็จะไม่ได้ที่ใหม่ ถ้าหากคุณไม่จบความสัมพันธ์เก่าก็จะไม่ได้เจอกับคนใหม่นะคะ ดังนั้นมันจะมีการจบบางอย่างอย่างกระทันหัน ขอให้คุณวางใจให้ร่มๆนะคะ นิ่งๆ แล้วเฝ้าดูนะคะ มันจะมีบางอย่างที่คุณจะได้รับโอกาส หลังจากที่ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนผ่านหรือมีการพังสิ่งเก่าบางสิ่ง ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่าไปยึดถือยึดมั่นกับสิ่งที่มันหายไป มันจะมีสิ่งใหม่เข้ามานะคะ และคุณต้องเปิดรับมันให้ได้ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ คุณอาจจะมีความกังวลใจเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะยังหาคำตอบไม่เจอ แต่หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ คุณจะได้รับคำตอบเหล่านั้น และทุกๆอย่างจะนำพาคุณไปค่ะ ไปสู่เส้นทางที่จะทำให้คุณนั้นได้รับการ confirm จากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่จะเป็นเส้นทางในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจ หน้าที่การงานนะคะ ชีวิตคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่ต้องไปพักใจนะคะ อยู่เงียบๆไปบวชหรือว่าไปทำพิธีกรรมบางอย่างก่อน ก่อนที่จะได้รับอะไรในสิ่งที่ คุณอยากจะรู้หรือว่าต้องการคำตอบหรือว่าต้องการ ทรัพย์สินหน้าที่บางอย่าง และมันอาจจะหมายถึงการเดินทางด้วยนะคะ การย้ายไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็การ ได้รับอะไรบางอย่างที่จะช่วยให้คุณนั้นขึ้นไปสู่ที่ที่สูงกว่าเดิม แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับ มันมีพลังงานที่คุณหาคำตอบได้ยากกับสิ่งเหล่านั้น และผู้คนไม่สามารถอธิบายหรือว่า ทำให้คุณเข้าใจกับมันได้ และคุณจะต้องฟังเสียงภายในหรือว่าเชื่อใจตัวเองนะคะ แม้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวในช่วงแรก แต่ขอให้คุณเชื่อใจตัวเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะนำทางคุณไปยังทางออกที่ถูกต้อง และคุณจะได้รับบางอย่างที่เป็นผู้นำของผู้คน เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ หรือเป็นผู้นำทางการงาน ที่จะสามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างชีวิตในรูปแบบใหม่ที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงมาก่อน แล้วก็วิธีการเปิดรับพลังงานนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องสนุกขำขันและมีความสุข คือมันมีอะไรที่สำคัญสิ่งแรกๆอะค่ะที่คุณรู้สึกว่าควรจะทำหรือว่าทำได้ก็ให้ทำไปก่อน มันมีเรื่องที่เหมือนกับชีวิตคือการเดินทาง และบางครั้งเราไม่อาจตอบได้นะคะว่าการเดินทางนี้จะไปที่ไหน แต่ขอให้คุณเชื่อใจ เชื่อว่าคุณจะอยู่ร่วมกับผู้คนที่แตกต่างกับคุณได้ และสืบค้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณสงสัย ยิ่งคุณค้นหาค่ะ มันก็จะยิ่งเข้ามาให้คุณเห็น ยิ่งคุณเชื่อว่าคุณจะได้รับคำตอบ คุณก็จะยิ่งได้รับมันมากขึ้น และ ชีวิตไม่มีอะไรมากค่ะ คุณใช้ให้มันสนุกแล้วก็อยู่กับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญด้วยความเชื่อว่ามันจะไปได้ดีในเส้นทางของมัน มันก็จะช่วยเปิดรับพลังงานได้นะคะ ดังนั้นบางครั้งเนี่ยเราเจอการเปลี่ยนแปลงเราจะมีความกลัว มีความกังวลใจ แล้วก็มีความไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เมื่อคุณใช้ชีวิตให้สนุกและคุณสนุกกับทุกเส้นทางที่เข้ามา แม้มันจะเป็นสถานที่ที่ดูไม่เหมือนเดิม หรือว่าการไปเจอกับคนใหม่ๆ ไปที่ใหม่ๆ ทำงานที่ใหม่ ขอให้คุณลำดับความสำคัญ แล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องทำทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วการเดินทางนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ แล้วมันจะทำให้คุณได้ค้นพบ อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่คุ้มค่าในการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ส่วนระยะเวลาช้าเร็วแค่ไหนนะคะ มันเหมือนกับ เป็นอะไรที่มันเป็นโชคชะตาที่ขีดเอาไว้แล้วนะคะ ดังนั้นเหมือนกับว่าไม่ว่ายังไงก็จะต้องได้ไป ไม่ว่ายังไงก็ต้องได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นมันเหมือนกับเขามีไทม์ไลน์ให้กับคุณที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่ามันจะมีจุดที่เหมือนกับตัวคุณยังเด็กเกินกว่าที่จะเติบโตในจุดนั้นหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นไพ่ของเด็กไม้ราชาไม้นะคะ ถ้าหากจิตใจของคุณมีความตั้งมั่นแน่วแน่ไว้วางใจเชื่อใจนะคะ คุณจะได้รับ และถ้าหากคุณยังรู้สึกกังวลใจหรือว่ารอคอยและเฝ้าดูก่อนเนี่ย มันก็อาจจะช้าสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าไทม์ไลน์คือทุกสิ่งเนี่ยจับวางให้กับคุณแล้ว เหลือแค่คุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ได้ไปตอนนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่มันเป็นสามถ้วยของการเฉลิมฉลอง ดังนั้นอาจจะเป็นช่วงสามเดือนหรือว่าสามสัปดาห์นะคะ สำหรับใครบางคนที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันก็ขอให้เตรียมใจนิดนึงนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณจะได้ในระยะเวลาที่ไม่ไกลมากนัก แต่มันจะต้องมีการวัดใจนะคะ ในเรื่องของ Tower หรือว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากจิตใจของคุณมีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เหมือนกับราชาไม้นะคะ ก็จะได้รับแต่ถ้าหากคุณยังเป็นเด็กไม้ที่ยังชะเง้อคออยู่ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่ไหมนะ ก็อาจจะช้าลงหน่อย แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ พลังงานไพ่นะคะ กองนี้ คือคุณจะได้รับความสำเร็จในสิ่งนั้น หน้าที่ภารกิจ การงาน การเดินทาง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเป็นผู้นำองค์กร ผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะ จะเป็นสิ่งที่มันคือโชคชะตาของคุณ ดังนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ เปิดใจยอมรับและ เชื่อมั่นนะคะ แล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างราบรื่น และแม้ Tower จะขึ้นมาใบแรกนะคะ แต่เราเชื่อว่ามันเป็นพลังงานที่ดีค่ะ การเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเนี่ย บางครั้งมันต้องระวังในเรื่องของจิตใจ แต่การเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใดอะค่ะ มันแปลว่าเราไม่ต้องรอนานนะคะ และมันจะทำให้เราสามารถที่จะรับมือได้อย่างที่ไม่ต้องมานั่งกังวลใจนานหรือว่าเครียดนาน เพราะมันเกิดปั๊บมันก็จบเลยนะตรงนั้นนะคะ ดังนั้นอาจจะมีการเทสบางอย่างนะคะ ซึ่งไม่ต้องกังวลใจมากค่ะ เพราะว่าพลังงานของคุณ ถ้าหากจิตใจคุณมีความสุข เปิดรับนะคะ เชื่อมั่นไว้วางใจ และโฟกัสสิ่งสำคัญไปทีละอย่าง มันก็จะผ่านได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโชคชะตาของคุณอยู่แล้วในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งคุณจะต้องได้รับมัน แล้วก็ไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องรับมันค่ะ ดังนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ วางใจของคุณให้ถูกที่ โฟกัสให้ถูกจุดนะคะ และพลังงานของคุณจะไม่เสียไปกับความเจ็บปวด ความทุกข์ ความกลัว และสิ่งที่ไม่ใช่เส้นทางที่คุณปรารถนา และหากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายตามไลน์แอดข้างล่างได้เลย ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการรับชมรับฟังนะคะ หากคุณเป็น Twin Flame หรือว่า lightworker นะคะ สามารถสมัครระบบ วี ไอ พี ของช่องนะคะ เพื่อที่จะรับฟังข้อมูลพิเศษในคลิปพิเศษที่แม่หมอทำเอาไว้ เพื่อให้คุณสามารถเข้าใจเส้นทางของแสงสว่างจากภายในได้มากขึ้นนะคะ ลาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนค้นพบความสำเร็จและการตื่นรู้ในเส้นทางของคุณอย่างกระจ่างชัดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อความสำเร็จที่คุณจะได้รับในอนาคต และความสำเร็จนั้นนะคะ มันเหมือนคุณผ่านคลื่นลมมรสุมความขัดแย้ง ความเจ็บปวด ความดราม่าและหลายๆอย่างมาเนิ่นนานนะคะ มันอาจจะเป็นการจบการแยกจากใครบางคน แต่หลังจากนี้ค่ะ คุณจะได้ค้นพบดวงตะวันที่สดใสนะคะ บางคนอาจจะมีลูกมีเด็ก และเหมือนกับมีชีวิตในเส้นทางใหม่ คุณกำลังปรับสมดุลตัวเองเพื่อเข้าสู่การเติมเต็มตัวเองมากขึ้น และคุณกำลังจะได้รับความรักที่ดีนะคะ ซึ่งในที่นี้ค่ะ บางคนหมายถึงการมีครอบครัวที่อาจจะเป็นลูกของคุณ เป็นรักที่บริสุทธิ์ เป็นรักที่เหมือนดวงตะวันที่สดใส และบางคนอาจจะหมายถึงการได้ความสัมพันธ์ใหม่ คนใหม่ที่จะเข้ามาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แต่เขาเป็นเหมือนโลกใบใหม่อะค่ะ เป็นเหมือนความรักที่น่ารักและความรักที่เข้ามาชโลมหัวใจ เยียวยาหัวใจและบาดแผลของคุณ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่จบไปไม่ว่าแบบไหนก็ตามนะคะ คุณจะได้รับโอกาสในการเยียวยา และสิ่งนั้นอาจจะหมายถึงนางฟ้าตัวน้อยๆนะคะ ที่เป็นเด็กๆลูกๆ หรืออาจจะหมายถึงคนรักใหม่นะคะ ที่จะมาเป็นครอบครัวให้กับคุณ แล้วก็มีสำหรับบางพลังงานนะคะ คุณจะ in love กับน้องหมาน้องแมวนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณที่เหมือนกับเป็น จิตวิญญาณที่เป็น partner ของคุณจริงๆอะค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นเด็ก เป็นลูก เป็น สัตว์ หรือว่าเป็นคนรักใหม่ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตหลังจากนี้นะคะ จะนำพาแสงสว่าง นำพาความรักที่บริสุทธิ์ รักที่เป็นเหมือนครอบครัวกันจริงๆ และมันคือการเยียวยาบาดแผลและการสร้างความ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มันมีไพ่เหรียญสวยๆที่เรียกได้ว่าคุณจะได้รับทั้งการเงินนะคะ แล้วก็โชคลาภนะคะจากความรักเหล่านี้นะคะ ซึ่งไม่ได้บอกแค่บุคคลเท่านั้นนะ แต่มันรวมถึงจิตวิญญาณ สัตว์เลี้ยง หรือว่า อะไรใดๆที่เข้ามาเป็นรักแท้ให้กับคุณนะคะ มันเป็นรักที่บริสุทธิ์และรักที่ดีนะคะ ดังนั้นไม่ได้จำกัดแค่มนุษย์เท่านั้นนะคะ แต่คุณจะมีความสุข และคุณจะได้รับการเยียวยา และคุณจะปลดปล่อยความเจ็บปวดทั้งหมด สิ่งที่คุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยว ท้อแท้ สิ้นหวัง การจากลานะคะ มันกำลังจะจบลงแล้ว หลังจากนี้ชีวิตคุณจะได้รับความกระจ่างชัดในสิ่งที่คุณ ต้องการมาโดยตลอด ความรักที่มันเปิดเผยได้ การผ่านพ้นความขัดแย้งอุปสรรคปัญหา การคืนดีและการเยียวยานะคะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และการเปิดรับพลังงานดีๆเหล่านี้นะคะ คือการแน่วแน่ในเส้นทางของคุณเอง ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ และขอให้คุณเชื่อมโยงกับ ผู้คนด้วยความรู้สึกจากภายใน เหมือนกับอย่าหมดศรัทธาในการไว้วางใจอะค่ะ แล้วก็ ออกจากคอมฟอร์ตโซนบ้างนะคะ จุดที่คุณขังตัวเองเอาไว้อะ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาคุณเอง แต่เมื่อคุณออกจากคอมฟอร์ตโซนบางที คุณอาจจะได้รับอะไรใหม่ๆนะคะ ที่น่าตื่นเต้นมากกว่าเดิม ดังนั้นการสื่อสารนะคะ การพูดคุยการเปิดรับอะไรใหม่ๆในสังคมในโซเชียลหรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ออกจากพื้นที่เดิมๆของคุณไปผจญภัยในโลกกว้างนะคะ การใคร่ครวญชีวิตที่ผ่านมาในมุมมองใหม่ จะช่วยให้คุณสามารถเยียวยาแล้วก็เติบโตได้ แล้วก็มันไม่มีความยุติธรรมอยู่ในโลกใบนี้นะคะ มันเหมือนกับเราได้รับโอกาสเท่าๆกันในการที่คุณจะเลือกมีชีวิตในรูปแบบใหม่ได้เสมอ แต่สิ่งที่คุณเลือกอะค่ะ บางครั้ง การที่เราทุ่มเทอะไรลงไป มันก็อาจจะไม่ได้รับตอบกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เราให้ ดังนั้นขอให้คุณกลับมาวางใจที่ตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ไม่ว่า โลกภายนอกจะทำร้ายคุณยังไงอะค่ะ อย่าเป็นคนหนึ่งที่กลับมาทำร้ายตัวเองนะคะ ให้กลับมารักตัวเองแล้วก็ เปิดใจนะคะกับชีวิตนะคะที่มันยังมีเส้นทางในวันข้างหน้าอยู่ การใคร่ครวญอดีตของคุณนะคะ จะทำให้คุณเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเข้าใจคนที่เคยทำไม่ดีกับคุณหรือว่าทำร้ายคุณมาก่อน และคุณจะปลดปล่อยพวกเขานะคะ ออกไปจากชีวิตคุณด้วยความเข้าใจกันและกัน บางครั้งคนที่มีบาดแผลก็มักจะ สร้างบาดแผลให้กับคนอื่น ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำอะค่ะ จึงไม่ใช่การกลายเป็นคนหนึ่งที่เป็น คนที่เจ็บปวดและมีบาดแผลและส่งสิ่งนั้นให้กับคนอื่นอีก แต่มันคือการรักษาแผลของคุณด้วยความเข้าใจตัวเอง แล้วก็แน่วแน่ในเส้นทางของคุณเองนะคะ เอ่อ บางทีมันมีเรื่องของจักระลำคอนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าสื่อสาร บางทีลองเปิดใจนะคะ เพราะว่าเสียงของคุณอาจจะมีพลังในการดึงดูดผู้คนมากกว่าที่คุณคิด ในการดึงดูดความเป็นไปได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ บางคนใช้การภาวนานะคะ การขอพร การ manifest ด้วยการสื่อสารกับตัวเอง ด้วยพลังงานความรัก ด้วยเสียงที่ไพเราะ ด้วยความ อบอุ่นอ่อนโยนและความเข้าใจตัวเองอะค่ะ มันจะปลอบโยนหัวใจของคุณให้ก้าวผ่านช่วงเวลายากๆได้เร็วขึ้น ส่วนระยะเวลาในความสำเร็จช้าเร็วยังไงนะคะ เรารู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างจะ ห้าสิบห้าสิบ นะ บางทีมันเหมือนคุณมีแล้วแต่คุณยังเปิดรับไม่ได้ บางคนนะคะมีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตละ หรืออาจจะหมายถึงน้องหมาน้องแมวนะคะ เด็กๆที่อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ แต่ว่าคุณยังรออะไรบางอย่าง ซึ่งมันเหมือนกับ มันยังมีความเจ็บปวดที่ยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนั้นให้เขาเข้ามานะคะ เอ่อ บางทีมันเหมือนอัศวินนะคะ ขี่ม้ามาหาแล้ว แต่ว่า ราชินีบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามารอก่อน รอแป๊บหนึ่งยังเจ็บอยู่ เจ็บยังไม่หาย อย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้ออกไปก่อนนะ ไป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  มันเหมือนคุณกำลังไล่โชคชะตาตัวเองนะคะ ดังนั้นจริงๆมันเหมือนมันเข้ามาแล้วล่ะ สำหรับหลายๆคนในพลังงานนี้นะคะ แต่ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิด คุณจึงมองไม่เห็น และการที่คุณยังแบกความเจ็บ ความกลัว การเก็บความทุกข์เอาไว้อะค่ะ มันจึงทำได้แค่จดๆจ้องๆอยู่ห่างๆนะคะ เขาเลยไม่กล้าเข้ามาหาคุณ ดังนั้นถ้าหากคุณอยากจะ move on นะคะ ให้เร็วขึ้น เราแนะนำคอร์ส สิบสาม สิบสาม นะคะ ตัดวงจรคิดลบสู่พลังบวกนะคะ ลงคอร์สกันใน Facebook กลุ่มปิดได้นะคะ ทักทายตาม ไลน์ แอดข้างล่างเลย คอร์สนี้จะช่วยตัดวงจรความคิดลบในพลังงานเก่าๆ เพื่อเยียวยาและก้าวผ่านไปสู่พลังงานใหม่และการไปจากความสัมพันธ์เดิมๆ ที่คุณอาจจะยังเก็บแล้วเจ็บแล้วเป็นทุกข์กับมันอยู่นะคะ รีบเยียวยาให้ไว เพราะอัศวินขี่ม้าขาวมารอแล้วนะคะ เอ่อ แต่คุณยังไม่เปิดรับสักทีนะคะ ม้าตัวนี้ก็เลยวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวๆนี้นะคะ และพลังงานมันเหมือนถ้าหากคุณเชื่อว่าโชคดีมีอยู่จริง คุณจะได้รับพรเหล่านั้นนะคะ ดังนั้นคุณต้องเลือกระหว่างความเจ็บกับอนาคตที่สดใสนะคะ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็วางความเจ็บปวดลง และไปต่อในเส้นทางที่กำลังนำพาความสุขความรักและความ happy ending มาให้กับคุณนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ และขอให้คุณก้าวผ่านไปได้ไวๆนะ ในเรื่องของความเจ็บปวดในอดีตนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายตาม ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่รู้ตัวว่าเป็นชาวแสง Lightworker Twin Flame สมัครสมาชิก วี ไอ พี ในช่องเรานะคะ แม่หมอทำคลิปพิเศษสำหรับชาวแสงเพื่อให้คุณเข้าใจเส้นทางนี้และเดินทางได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ก้าวไปในเส้นทางของความรัก การตื่นรู้และการเยียวยาตัวเองเพื่อเข้าสู่แสงสว่างที่สดใสในเร็ววันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ